ทำไมยุคหนึ่งจตุคามรามเทพถึงกลายเป็นปรากฏการณ์วัตถุมงคลหมื่นล้าน ถ้าพูดถึงปรากฏการณ์จตุคามรามเทพ หลายคนคงยังจำบรรยากาศเมื่อเก็บ ยี่สิบ กว่าปีก่อนได้ วัดไหนที่สร้างก็มีคนแห่ไปต่อคิวกันข้ามคืน รุ่นใหม่ออกทีไร เป็นต้องแย่งกันเช่าบูชา บางองค์ราคาไม่กี่ร้อย แต่ผ่านไปไม่นาน ราคาก็ขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสน หากย้อนกลับไปในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงราวปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ คนไทยจำนวนมากคงจำกันได้ดีถึงวันที่กระแสจตุคามรามเทพ เครื่องรางแห่งยุคที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง วัดไหนจัดสร้างก็มีผู้คนแห่มาร่วมพิธีและจับจอง ซึ่งมียอดเช่าบูชาเป็นล้านล้านองค์ จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย จตุคามรามเทพมีต้นกำเนิดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยผูกพันกับความเชื่อในการคุ้มครององค์พระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช สิ่งที่ทำให้จตุคามแตกต่างจากเครื่องรางทั่วไปคือ ไม่ต้องอ้างบารมีเกจิอาจารย์องค์ไหน ไม่ต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการสร้างชื่อเสียง และไม่จำเป็นต้องผลิตจำนวนน้อยเพื่อสร้างความหายาก แต่กลับได้รับความนิยมรวดเร็วอย่างก้าวกระโดด
ความเชื่อหลักของผู้ครอบครอง คือการป้องกันภัยอันตราย เสริมโชคลาภ การค้าขายรุ่งเรือง และความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านี้ตรงกับสิ่งที่สังคมไทย โดยเฉพาะคนชั้นกลางกำลังไขว่คว้าในเวลานั้น จากการแจ้งเกิดราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จตุคามรามเทพเติบโตจนถึงจุดสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมีการประเมินว่าตลาดพระเครื่องและวัตถุมงคล รวมกับกระแสจตุคามในเวลานั้น มีมูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ล้านบาท หรือคิดเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ประเทศไทย ตัวเลขนี้ยังสะท้อนว่าจตุคามไม่ได้เป็นเพียงเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป แต่ยังกลายเป็นตัวช่วยผลักดันที่สำคัญของอุตสาหกรรมวัตถุมงคล ที่เกี่ยวพันกับการผลิต การโฆษณา การซื้อขาย และการลงทุนครับ
เหตุผลที่จตุคามโด่งดังอย่างรวดเร็ว หนึ่ง สภาพสังคมการเมืองในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเทศไทยเผชิญความไม่มั่นคงหลายด้าน ทั้งสึนามิ เหตุการณ์ความรุนแรงภาคใต้ ไข้หวัดนก ระบอบการเมืองที่สั่นคลอน คนจำนวนมากจึงมองหาที่พึ่งทางใจ และจตุคามก็เข้ามาตอบโจทย์พอดี สอง ตรงกับความต้องการของชนชั้นกลาง นักวิชาการชี้ว่า คนชั้นกลางคือกลุ่มหลักที่ศรัทธาจตุคามรามเทพ เพราะตอบสนองอุดมการณ์สามเรื่องคือ หนึ่ง ความมั่งคั่งทางการค้า สอง ค่านิยมยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ สาม อุดมคติแบบบริโภคนิยม ซึ่งเห็นได้จากชื่อรุ่นที่สร้าง เช่น รุ่นมหาเศรษฐี รุ่นมั่งมีสีสุข รุ่นทวีโภคทรัพย์ ซึ่งล้วนสะท้อนความต้องการของชนชั้นกลางโดยตรง
สาม การตลาดและการสร้างแบรนด์ จตุคามไม่ได้ขายแค่ความศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังมีการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดเต็มรูปแบบ ตั้งแต่การผลิตหลากหลายรุ่นกว่า สามร้อย รุ่นในเวลาเพียง ยี่สิบ ปี การสร้างภาพลักษณ์แตกต่าง ความจำเป็นต้องครอบครอง ไปจนถึงความนิยมและความรู้ที่ถ่ายทอดปากต่อปาก สี่ ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ จตุคามถูกผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องในหลายรูปแบบ ทั้งเนื้อโลหะ เนื้อดินผง หรือแม้กระทั่งการผสมวัตถุมงคลหายาก ทำให้ผู้คนรู้สึกอยากสะสม เปรียบได้กับการตามรุ่นโทรศัพท์มือถือ หรือรถยนต์ ที่ยิ่งมีรุ่นใหม่ก็ยิ่งกระตุ้นการซื้อ กระแสของจตุคามสะท้อนให้เห็นว่าศรัทธาและเศรษฐกิจสามารถเชื่อมโยงกันจนกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับชาติได้ ความเชื่อที่ถูกจับคู่กับการตลาดที่ทรงพลัง สามารถสร้างทั้งความมั่นคงทางใจแก่ผู้บูชา และความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแก่ผู้ผลิตและผู้ค้าพระเครื่องครับ
อย่างไรก็ตามความนิยมได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและกระจัดกระจาย ก็ทำให้จตุคามประสบปัญหาในเวลาต่อมา เมื่อผู้ผลิตจำนวนมากต่างเร่งสร้างรุ่นใหม่ๆ จนเกินความต้องการศรัทธาที่เคยสูงล้นก็เริ่มจางหายตามกลไกตลาด บทเรียนจากจตุคาม ความศรัทธาเป็นพลังทางสังคม ยามที่ผู้คนเผชิญวิกฤต ความเชื่อสามารถกลายเป็นที่พึ่ง และขับเคลื่อนพฤติกรรมผู้คนได้มหาศาล การตลาดสามารถต่อยอดความเชื่อ หากไม่มีการประชาสัมพันธ์ การสร้างเรื่องราวและการออกแบบรุ่นใหม่ๆ จตุคามอาจไม่ดังไกลจนถึงระดับหมื่นล้าน ความยั่งยืนต้องควบคุมปริมาณการผลิต การผลิตจนเกินควบคุมทำให้ตลาดอิ่มตัวและศรัทธาลดลง หากมีศูนย์กลางจัดการอาจทำให้กระแสอยู่ได้นานกว่านี้ครับ จตุคามรามเทพนับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์แห่งความศรัทธาของคนไทย ที่เรียกได้ว่ายังไม่มีเครื่องรางวัตถุมงคลชนิดไหนทำได้แบบนี้มาก่อนครับ และในอนาคตก็อาจไม่แน่นอนเหมือนกันครับว่า กระแสจตุคามอาจกลับมาบูมอีกครั้ง ก็อาจจะเป็นไปได้อีกเช่นกัน เราก็ต้องคอยลุ้นกัน หากมีการกลับมาบูมอีกครั้งน่าจะเป็นการนิยมในส่วนของเก่าดั้งเดิมนั่นเองครับ
และในอีกมุมมอง ปรากฏการณ์จตุคามรามเทพ เป็นเหมือนภาพสะท้อนสังคมไทย ที่ผสมผสานศรัทธา ความหวังเข้ากับระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมได้ลงตัว แม้วันนี้กระแสจะซาลงไปมาก แต่เรื่องราวของจตุคามก็ยังเป็นบทเรียนสำคัญว่า เมื่อใดที่สังคมเผชิญความไม่แน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเครื่องรางก็จะกลับมาอยู่ในความสนใจเสมอ
และหากจะถามว่าจตุคามรามเทพเป็นไสยศาสตร์หรือลัทธิใด คิดว่ามันไม่สำคัญเท่ากับบทบาทที่มีต่อผู้คนในห้วงเวลานั้น เพราะสำหรับหลายคนจตุคามได้แสดงให้เห็นถึงพลังและความหวังที่ช่วยให้ก้าวข้ามความกลัว และความไม่มั่นคงไปได้นั่นเองครับ หากคุณชอบในเรื่องราวพระเครื่องวัตถุมงคลแบบนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเรื่องราวดีๆ มาให้รับชมรับฟังต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ